เรากลับมาที่หน้า Course View อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปดูตรง Course Material เนี่ยนะ เราจะพบว่าอันบนสุดเนี่ยนี่สำคัญนะครับ เป็นกำหนดการของการส่งงาน นะของการส่งงานนะครับ ซึ่งการส่งงานอยู่ สองอัน นะที่ คิดคะแนนนะครับ นะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ การส่งงานการบ้าน นะกับการส่งงานโค้ดโปรแกรมนะครับใน Grader นะครับ โจทย์ใน Grader นะก็มาดูตรงนี้นะครับ หัวข้อนะมันอันนี้คือบทแต่ละบทแต่ละบท นะครับอย่างเช่นสัปดาห์แรกเราเรียนเรื่อง print ใช่ไหมครับนะ การบ้านเราจะมีการบ้าน print อยู่ใน เอ่อ course view นะครับคือตรงเนี้ยกด assignment นะครับแล้วก็กดตรงนี้ นะกดตรงนี้เสร็จแล้วก็เวลาส่งก็เขียนส่งแฟ้มที่ตั้งขึ้น ที่ลงท้ายด้วยจุด py นะแล้วก็มีระบบการตั้งชื่อที่เขากำหนดให้นะครับเขาเขียนว่าตรงนี้นะครับเขียนเล็กๆนะครับนิสิตสามารถดาวน์โหลดโจทย์ได้จากลิงก์ข้างล่างข้างล่างนี้นะคือลิงก์นี้นะครับโดยเวลาส่งให้ส่งเป็นแฟ้มในรูปแบบที่ขึ้นด้วยคำว่าขึ้นด้วย เอช ดับเบิลยู คือ homework นะครับหนึ่งครั้งที่หนึ่ง underscore ขีดนะครับแล้วตามด้วยเลขประจำตัวของเรา แล้วก็ตามด้วยจุด py ซึ่งคือชื่อแฟ้มของ Python file นะครับพอได้แฟ้มนี้ปั๊บแล้วก็มาส่งทางด้านขวานะครับนะซึ่งเขาจะมีวิธีส่งนะครับหน้าจอของนักเรียนจะไม่เหมือนของผมตรงนี้นะครับต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็จะมีวิธีอัปโหลดแฟ้มให้นะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์แรกของการบ้านแรกเนี่ยนะครับก็ต้องส่งภายในวันที่ สิบหก สิงหานะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะแสดงตรงนี้เห็นไหมสิบหก สิงหา สิบหก สิงหานี่ก็คือเวลา ยี่สิบสามห้าสิบเก้า คืนวันที่ สิบหก สิงหา นะครับนะคือถ้า ยี่สิบสามห้าสิบเก้า ไปอีกหนึ่งนาทีจะเป็นเช้าวันที่ สิบเจ็ดละ นะครับโอเคนั่นคือเลยเวลาแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นให้ส่งก่อนนะครับพยายามส่งก่อนตั้งสิบนาทีอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆส่งก่อนเป็นวันก็ไม่มีใครว่าเลยนะครับนะแต่จะไประดมส่งเอาวินาทีสุดท้ายนี่มีโอกาสพลาดนะครับพลาดแล้วมาขอส่งใหม่ไม่ได้นะครับเพราะระบบมันปิดไปแล้ว นะทุกอย่างมันตรวจอัตโนมัติหมดนะครับ โอเค ส่วนกำหนดการทำเกรดโจทย์ grader นะครับอย่างเช่น ในสัปดาห์แรกนะครับโจทย์ grader เนี่ยมีสามโจทย์นี้ ศูนย์ ศูนย์ intro ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ หนึ่ง นะสามโจทย์นี้เป็นโจทย์แบบดาวเดียวหมดเลยนะก็อยู่ในข่ายโจทย์ดาวเดียวหรือสองดาวเนี่ยต้องทำสามโจทย์นี้ให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน เป็นการทำภายในเทอมนี้นะครับสำหรับคนที่ลง มาก่อนนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ปีสองปีสามปีสี่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ ที่เคยเรียนมาก่อนในอดีตนะครับไม่นับนะครับไม่นับ นะเรานับเฉพาะที่ส่งในเทอมนี้นะครับก็ต้องทำตรงนี้แล้วส่งโดยที่ต้องผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้หมดนะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วส่งก่อน นะ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีของวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับแบบ นะเพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับ นะส่งเลยไม่รับพิจารณาโอเคนะครับนะส่งเลยไม่รับพิจารณานะครับ ขอเน้นเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของการส่งการบ้านนะถ้าลงมาดูข้างล่างนะครับนะมันมันจะมีประเด็นการบ้านเนื่องจากเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับก็มีโอกาสที่หลายคนเนี่ยเกิดเอ่อเรียกว่าอะไรครับเอ่อ ถูกอะไรครอบงำนะครับแล้วก็ให้มี ความ อยากจะ ทุจริต ในการทำการบ้าน นะครับเราเรียกว่าสอดทุจริตก็แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เราเราพิจารณาตัวการบ้านเราเรียกว่าสอดทุจริตนะครับนะก็อย่างเช่นนะโค้ดโค้ดของคุณเนี่ยคล้ายกับโค้ดของคนอื่นที่ส่งมานะครับ A โค้ดเหมือน B ทั้ง A ทั้ง B ผิดทั้งคู่ นะครับนะ โดยปกติถ้าโจทย์การบ้านเนี่ยมักจะเป็นโจทย์ซึ่งซึ่งโจทย์แรกๆอาจจะไม่ได้อยู่ในข่ายนี้นะครับ โจทย์ไปสักโจทย์ที่สามที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมักจะเป็นโจทย์ซึ่งเขียนหลายบรรทัดหลายบรรทัดนี่อาจจะหมายความว่าสักยี่สิบ สามสิบบรรทัดอะไรทำนองนั้น ถ้าคุณเขียนด้วยตัวเองเขียนด้วยตัวเองนะครับนะทุกคน A ใน A ใน B ใน C ใน D เขียนด้วยตัวเองหมดโอกาสที่จะซ้ำกันมีน้อยมากๆน้อยมากๆครับ นะน้อยมากๆทางผู้วัดความคล้ายนะทางคนที่ผู้ที่พัฒนาโปรแกรมตรวจวัดความคล้ายเนี่ยนะครับเขาจะมีประเด็นในการคิดครับคุณไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณเขียนด้วยตัวเองไม่ต้องห่วงครับ ว่าโปรแกรมคุณจะคล้าย นะแต่ถ้าคุณถ้า A คล้ายกับ B นะโดยที่ A เอา B มาแก้นะ ทั้ง A ทั้ง B ผิดนะครับผิดทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้ สอดทุจริตแบบนี้ก็คือคุณส่งโค้ดซึ่งตัวคุณเองก็ไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไง นะครับซึ่งอันนี้เราอาจจะมีการสุ่มถาม นะสุ่มบางคนมาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ห้านาทีก็รู้แล้วครับ ว่าคุณเขียนโค้ดนั้นด้วยตัวเองหรือเปล่า นะครับ หรือสอดทุจริตหมายความว่าให้คนอื่นเขียนให้ นะให้คนอื่นเขียนให้เลยนะ ให้เพื่อนต่างมหาวิทยาลัยเขียนให้เลยอย่างเงี้ยนะครับให้รุ่นพี่ในอดีตนะครับนะ มาเขียนให้อย่างเงี้ย แปลกๆนะครับเราสุ่มถามเราก็รู้ครับ นะครับดูปั๊บเดียวเราก็รู้ นะที่ผ่านมา ตรวจจับทุจริตในหลายๆกรณีอย่างเงี้ยได้หลายกรณีเลยนะครับนะโดยที่ หากตรวจสอบทุจริตแล้วเนี่ยนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะ ท้วง นะครับปกติเราก็เปิดโอกาสให้ทักท้วงหนึ่งสัปดาห์หลังที่คะแนนออก นะ ซึ่งพอทักท้วงปั๊บเราก็พิจารณาให้ นะครับอาจจะเป็นการดูโค้ดใหม่นะครับหรือว่าเรียกมาสัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้าสรุปแล้ว คุณอยู่ในเกณฑ์ที่ส่อทุจริต ศูนย์ ศูนย์การบ้านนี้และการบ้านก่อนหน้าทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสอบทุจริตครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดครั้งที่หนึ่งครั้งที่เจ็ดศูนย์หมด นะครับอันนี้ขอเตือนนะ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นวิธีหลีกเลี่ยง การสอบทุจริตก็คือทำด้วยตัวเองครับ ทำด้วยตัวเอง นะไม่ดูของเพื่อนไม่ดูเลยนะครับ ถามเพื่อนได้ในเรื่องของแนวคิด นะว่าข้อนี้น่าใช้ loop นะ น่าใช้ น่าน่าใช้นี่อธิบายเป็นแนวคิดถ้าเพื่อนอยากจะช่วยเพื่อนให้สอนแนวคิด นะครับ นะไม่จ้างคนอื่นทำนะเราไม่ส่งเพื่อนโค้ดเพื่อนโค้ดให้เพื่อนดู ไม่ใช่บอกเพื่อนมาถามว่าทำไงบอกเอาโค้ดกูไปดูเอ้ยเอาโค้ดฉันไปดูนะครับ อย่าทำอย่างนั้นนะครับนะสอนเพื่อนหรือไม่ก็ ดูโค้ด หรือไม่ก็เออ เราไปแก้ปัญหาให้เพื่อนก็ไม่ได้นะแก้บั๊กให้เพื่อนคือเราก็เห็นโค้ดเพื่อนนะครับ นะยกเว้นเรามั่นใจว่าเรานี่ส่งเรามั่นใจว่าเราเก่งจริงๆแล้ว นะครับเราดูโค้ดเพื่อนเราเราไม่มาแก้โค้ดเรา นะ เราก็สามารถที่จะไปแก้บั๊กให้เพื่อนได้อย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วไป นะครับแต่ก็ ไม่ใช่คุณไปดูโค้ดเพื่อนปั๊บแล้วก็เอาโค้ดเพื่อนไปพูดให้โค้ดเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นการถ่ายทอดทำให้เกิดการซ้ำกัน นะ ก็ไม่ที่ดีก็คืออย่าไปดูโค้ด นะครับมีปัญหาอะไรถามผู้ช่วยสอนถามอาจารย์นะครับ โค้ดมีบั๊กหรืออะไรนะครับมีปัญหาเขียนแล้วติดปัญหาอะไรบางอย่างก็ ถามผู้ช่วยสอนถามอาจารย์ได้เลยนะครับในเวลา Discord เลยเลยก็ว่าไป นะครับทำได้เลย นะ โอเค เอ่อ อย่าลืมมีคำถามแล้วก็ถามอาจารย์หรือผู้ช่วยสอนนะครับที่เราเรียกว่า ที เอ นะ Teaching Assistant นะผู้ช่วยสอนซึ่งเป็นรุ่นพี่คุณ นะครับ โอเคตอนนี้นะครับส่วนนับโจทย์นับส่วนนับเฉพาะโจทย์ที่ถูกทำที่ถูกต้องนี่คือดอกจันนะมันจะกำกับไปตรงนี้นะครับ grader โจทย์ใน grader โอเคนะครับเท่านี้ครับ